สวัสดีครับคุณผู้ชมนะครับวันนี้เรานำเสนอ 10 เรื่องน่ารู้นะครับของคุณมนต์แคนแก่นคูณนะฮะนักร้องลูกทุ่งหมอลำขวัญใจมหาชนนะฮะที่คว้าอันดับหนึ่งศิลปินยอดสตรีมสูงสุดในไทยปี 2020 นะครับ กลายเป็นอีกข่าวที่สร้างเซอร์ไพรส์ในวงการเพลงต้อนรับปีใหม่เมื่อเว็บไซต์วิเคราะห์ตลาดดนตรีนะฮะเปิดเผยรายชื่อศิลปินผู้มีผลงานถูกสตรีมมากที่สุดบน YouTube ประเทศต่างๆทั่วโลกโดยแชมป์อันดับที่ 1 ของประเทศไทยตกเป็นของมนต์แคนแก่นคูณที่มีคนเปิดฟังเพลงของเขารวมทั้งหมดสูงถึง 976 ล้านครั้งด้วยกันนะครับ เรื่องที่ 1 ปัจจุบันมนต์แคนแก่นคูณอายุ 47 ปีนะครับเกิดเมื่อวันที่ 20 กรกฎาคม 2516 ใช้ชื่อเกิดว่าพรเพชรบุญค้ำจุนเติบโตมาในครอบครัวชาวนาจังหวัดยโสธรมีคุณพ่อทำอาชีพหมอลำกลอนควบคู่ไปด้วยทำให้เขาเริ่มซึมซับวัฒนธรรมบทเพลงจากแดนอีสานตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมานะครับ เรื่องที่2นะครับมนต์แคนแก่นคูณเริ่มเข้าวงการดนตรีจากการเป็นนักร้องในวงดนตรีของวิทูลวงไกลอดีตสสจังหวัดยโสธร แต่ได้ไปเทสเสียงกับบริษัทเสียงสยามจนได้ออกอัลบั้มชุดที่1นะฮะลำเพลินลำร็อกในปี 2534 มีเพลงฮิตคือเสียศูนย์เมื่อบุญพเวทนะฮะและได้ออกอัลบั้มลำเพลินลำล็อก2ในปีต่อมานะครับ เรื่องที่3นะครับหลังจากหมดสัญญากับค่ายเก่าพรเพชรย้ายมาเป็นศิลปินในสังกัด RS Promotion โดยใช้ชื่อใหม่ว่ามานพวงเพชร มีผลงานออกมาอีก2อัลบั้มคือเข็มพรแกล้งพี่และท็อปฮิตลูกทุ่งมาตรฐานก่อนที่จะกลับไปเกณฑ์ทหารที่จังหวัดยโสธรเป็นเวลา2ปี ใช้ชื่อตอนนั้นว่ากิตติคุณบุญค้ำจุนตัดสินใจรับราชการต่อ จนได้ติดยศ10 เอกตำแหน่งเสมียนควบคู่ไปกับการทำงานด้านสันทนาการในงานรับราชการทหารรุ่นใหม่มาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ เรื่องที่4นะครับหลังจากห่างหายจากการออกอัลบั้มเป็นเวลา10 ปีเขาเซ็นสัญญาใหม่กับค่ายแกรมมี่โกลเปลี่ยนมาใช้ชื่อใหม่ว่ามนต์แคนแก่นคูณมีผลงานอัลบั้มแรกก็คือ ยังคอยที่ซอยเดิมในปี 2548 ตามมาด้วยผลงานอีก 7 อัลบั้มที่ส่งให้เขากลายเป็นหนึ่งในศิลปินลูกทุ่งที่ประสบความสำเร็จสูงสุดจนมาถึงปัจจุบันถ้ารวมอัลบั้มรวมฮิตและอัลบั้มพิเศษเข้าไปด้วยมนต์แคนจะมีผลงานทั้งหมด 16 อัลบั้มมีเพลงทั้งของตัวเองและร่วมร้องกับคนอื่นมากกว่า 150 เพลง เรื่องที่ 5 นะครับ มนต์แคนแก่นคูณนับว่าเป็นอีกหนึ่งศิลปินนะฮะที่ได้รับความนิยมสูงสุด โดยเฉพาะบน YouTube ที่มีเพลงยอดวิวเกิน 100 ล้านวิวมากถึง 9 วิดีโอได้แก่ เพลงคำว่าฮักมันเหี่ยทิมใส 397 ล้านวิว สัญญาน้ำตาแม่ 215 ล้านวิว ให้เขารักเธอเหมือนเธอรักเขา 187 ล้านวิว วอนหลวงพ่อรวย 184 ล้านวิว คอยน้องที่ช่องเม็ก 183 ล้านวิว เจ้าตัวว่าฮักอ้าย 148 ล้านวิว งานแต่งคนจน 144 ล้านวิว อ้ายฮักเขาตอนเจ้าบ่ฮัก 128 ล้านวิว และอ้ายฮักเขาตอนเจ้าบ่ฮัก เวอร์ชั่น วิดีโออีก 104 ล้านวิว เรื่องที่ 6 นะฮะ นอกจากจะมียอดวิวบน YouTube เพลง ฮักกันมันเหี่ยทิมใสจนกลายเป็นไวรัลนะฮะในแอป TikTok กับ challenge Hashtag นะฮะอ้ายบอยอยากเสือสายตาที่มีแฟนๆ เอาเนื้อเพลงท่อนแรกที่ร้องว่า อ้ายบอยอยากเสือสายตา ว่าภาพตรงหน้า สิเป็นความจริง ก็คนที่เคยสัญญา คนบอกกันว่า บ่ตายสิบ่ทอดทิ้ง ไปทำคลิปเปรียบเทียบภาพในอดีตและปัจจุบันของคนรักกันอย่างสนุกสนาน และมียอดวิวจากชาว TikTok มากถึง 19.2 ล้านวิวนะครับ นะครับในช่วงเดือนพฤศจิกายนปี 2563 มนต์แคนได้ออกดิจิทัลนะฮะอัลบั้มที่ชื่อว่าไปรวยเอาดาบหน้าพร้อมกับ 5 บทเพลง มีเพลงฮิตคือยังฮักไผอีกได้บ่ที่มีคนเข้าไปดูมิวสิกวิดีโอมากถึง 65 ล้านวิวนะ นอกจากนี้ยังมีเวอร์ชั่นหนังสั้นที่มีคนเข้าไปดูมากถึง 11 ล้านวิว เรื่องที่ 8 นะฮะ เอกลักษณ์ในเพลงที่มักจะมีเสียงแคนเป็นเครื่องดนตรีเด่น รวมกับเสียงร้องที่สอดประสานกับเสียงแคนได้อย่างมีเสน่ห์ทำให้มนต์แคนแก่นคูณได้รับฉายาในฐานะนักร้องว่า บ่าวเสียงสุดสแนนนะครับ เรื่องที่ 9 นะครับ นอกจากฉายาบ่าวเสียงสุดสแนนมนต์แคนแก่นคูณก็ยังมีอีกฉายาหนึ่งที่แฟนๆมอบให้คือ นักร้องพ่อพระผู้มีแต่ให้ เนื่องจากนิสัยที่ชอบทำบุญให้กับเด็กเรียนดีแต่ขาดโอกาส และยากไร้ในต่างจังหวัด โดยเฉพาะจังหวัดยโสธรที่เป็นบ้านเกิดของเขาเอง เรื่องที่ 10 มนต์แคนเคยให้สัมภาษณ์ว่าตามปกติตัวเขาไม่ค่อยได้เล่นโซเชียลมีเดียเท่าไหร่นัก จะมีก็เข้าไปทักทายและให้กำลังใจแฟนเพลงบ้างตามเทศกาลต่างๆ เช่นเดียวกับปรากฏการณ์ล่าสุด เอาไว้สั้นๆว่ามนต์แคนขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆเด้อครับที่ติดตามรับฟังทุกบทเพลงจนทำให้ชื่อมนต์แคนแก่นคูณเป็นนักร้องที่คว้าอันดับหนึ่งมีผู้เข้าชม YouTube ในปี 2020 มากที่สุดในประเทศไทย ปีใหม่นี้ขอให้แฟนเพลงแฟนคลับของมนต์แคนมีแต่ความสุขรักษาสุขภาพห่างไกลโรคภัยครับและมีความสุขกับการฟังเพลงของมนต์แคนแก่นคูณกันต่อไปนะครับ กับ 10 เรื่องของมนต์แคนแก่นคูณนะฮะที่นำมาฝากกับคุณผู้ชมนะฮะถูกอกถูกใจอย่างไรก็อย่าลืมนะครับช่วยกันกดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ผลิตคลิปแบบนี้มาให้กับคุณผู้ชมได้ชมกันต่อไปเรื่อยๆขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชม